สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิตซูบิชิสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับวันนี้กลับมาพบกับเซลล์อาร์ตอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับวันนี้ครับเรามีรถอีกหนึ่งคันครับเรียกได้ว่าตกแต่งพิเศษเลยนะครับกับ Mitsubishi Xpander นะครับปี 2022 กับกระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างไปดูกันเลย และตอนนี้ครับอาร์ตอยู่กับ Mitsubishi Xpander ปี 2022 แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 905,000 บาทนะครับถ้าเป็นสีเมทัลลิกทั่วไปนะครับราคาจะอยู่ที่ 895,000 บาทนะครับอุปกรณ์ที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับเพิ่มเติมนะครับก็คือจะเป็นโลโก้ฝากระโปรงอะคริลิกสีดำแบบนี้นะครับเขียนคำว่า Xpander นะครับอันนี้สามารถเลือกได้นะครับเป็นสีแดงก็ได้สีดำก็ได้ หรือว่าจะเป็นสีเงินก็ได้นะครับผมแล้วก็ไฟหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นแบบ Crystal Light LED นะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวสีส้มนะครับแล้วก็ถัดลงมาตรงนี้นะครับของเดิมนะครับไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับอันนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้นะครับเราอัปเกรดให้เราเปลี่ยนเป็น LED ให้ด้วยนะครับเพิ่มความส่องสว่างในขณะที่คุณผู้ชมต้องขับรถตอนกลางคืนนะครับทำให้เรามองเห็นทัศนวิสัยในตอนกลางคืนกว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นเลยที่สำคัญเลยนะครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะครับอันนี้เราเปลี่ยนให้ยกชุดเลยนะครับกระจังหน้าชุดนี้เรียกว่า X ขาดนะครับก็คือเราจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับยกรังผึ้งออกเลยนะครับแล้วก็ตกแต่งสีสันแบบนี้เลยนะครับเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมแล้วก็โลโก้สีแดงแบบนี้นะครับตัดกับตัวรถสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับผมและตรงนี้ครับจะเป็นกล้อง 360 องศาครับเดี๋ยวจะพาไปดูที่หน้าจออีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ชุดแต่งอีกหนึ่งชุดครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นชุดแต่งของ Victor นะครับเข้ารูปมากๆนะครับตรงนี้จะเป็นสีเงินครับตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้ แล้วก็มีคิ้วสีแดงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะพ่นเป็นดำเงาก็ได้นะครับหรือว่าจะไม่เอาแดงก็ได้นะครับสามารถเลือกได้เลย มาพร้อมกับโลโก้ Victor แบบนี้นะครับและตรงนี้ครับชุดแต่งก็จะมาพร้อมกับไฟหรี่แบบ LED แบบนี้เลยนะครับช่วยเพิ่มความส่องสว่างในขณะที่เราเดินทางตอนกลางคืนด้วยนะครับและในส่วนของรถคันนี้นะครับด้านบนนะครับฟิล์มเราก็ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะครับเรารับประกันให้ 7 ปี ถ้าฟิล์มมีปัญหาเหี่ยวย่นเป็นรอยนะครับที่เกิดจากตัวฟิล์มเองนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาเคลมกับเราได้เลย เรารับประกันได้นานสูงสุด 7 ปีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อด้านข้างเลยว่ารถคันนี้เราติดตั้งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ และในส่วนของด้านข้างนะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก็จะเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับเป็นแบบ two tone นะครับรัดด้วยยาง 205 55 R17 นะครับผม เป็นยางของ Bridgestone Ecopia นะครับลายล้อก็จะเป็นแบบนี้เลยสวยงามมากนะครับแล้วก็อุปกรณ์เดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบ LED แบบนี้นะครับก็จะเป็นสีส้มช่วยคุณผู้ชมเนี่ยขับรถ U-turn นะครับเลี้ยวเข้าออกจากซอยทำให้เห็นเด่นชัดมากขึ้นเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นในขณะที่เราต้องเลี้ยว U-turn นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นเวทอากาศครับอย่างที่บอกครับทุกๆคลิปเลยติดไว้ดีมากๆเวลาคุณผู้ชมจอดรถตากแดดนะครับอากาศภายในรถมันจะร้อนมากเราก็แง้มกระจกไว้นิดนึงนะครับเรากลับขึ้นรถมาปุ๊บเปิดแอร์แบบ Max Cool นะครับช่วยระบายความร้อนภายในรถให้เย็นเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นเบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นแบบ Kevlar ครับของ Mitsubishi Motor นะครับก็จะมีโลโก้ติดคำว่า Mitsubishi Motor ด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมพร้อมกับปุ่มกดล็อกและปลดล็อกที่ด้านข้างประตูนะครับแล้วก็ตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นชุดสเกิร์ตด้านข้างนะครับเป็นของ Victor นะครับสีขาวตัดด้วยเส้นสายสีแดงแล้วก็พ่นดำด้านแบบนี้แล้วก็โลโก้ Victor นะครับแล้วก็ชุดแต่งนี้เราก็ยังมียางกันกระแทกให้ด้วยนะครับจะสังเกตเห็นอยู่ตรงนี้ นะครับยางกันกระแทกนะครับแล้วก็ต้องบอกกันว่าชุดแต่งทุกชุดนะครับที่เราติดตั้งให้เราไม่ได้เจาะอะไรเพิ่มนะครับเราใช้เป็นรูน็อตเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อด้านหลังครับว่าเราติดตั้งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างตามมาเลยครับ และในส่วนด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับเสารับสัญญาณวิทยุนะครับเป็นแบบ shark fin นะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้ครับเพิ่มความส่องสว่างในขณะที่เราเหยียบเบรกตอนกลางคืนนะครับแล้วก็มีช่องฉีดล้างกระจกด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟแบบสเปกตรัม LED นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED แล้วก็ไฟถอยแบบ LED ด้วยนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับมีกล้องมองภาพด้านหลังอยู่แล้ว แต่รถคันนี้เราอัปเกรดเป็นกล้อง 360 องศานะครับจะใช้กล้องทั้งหมด 4 ตัวนะครับตรงนี้ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเมื่อกี้นะครับผมเอามารวมกันนะครับจะเป็นกล้องแบบ Bird Eye View หรือว่ากล้อง 360 องศานั่นเองนะครับแล้วก็รถคันนี้เราก็ยังติดตั้งเป็นชุดแต่งนะครับเป็นของ Victor นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยท่อคู่แบบเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุด นอกจากมีภาพในขณะที่เราถอยหลังแล้วนะครับก็ยังมีเสียงเตือนให้ด้วยในขณะที่เราถอยหลังออกจากช่องจอด หรือว่าเราจะถอยเข้าช่องจอด เรียกได้ว่าปลอดภัยแน่นอนมีทั้งภาพแล้วก็เสียงเตือนด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านี้เราก็มาพร้อมกับระบบ hands-free นะครับเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับใช้เท้าเตะตรงนี้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดให้แบบนี้เลยนะครับฝาท้ายไฟฟ้านี้เรารับประกันให้สูงสุดนาน 2 ปีนะครับฝาท้ายไฟฟ้าเราเป็นแบบพรีเมียมกระบอกโช้คจะใหญ่ขึ้นจากเดิมนะครับแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านี้สามารถที่จะตั้งระดับความสูงได้ด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบกันหนีบด้วยนะครับในกรณีถ้าสมมุติว่ามีวัตถุขวางอยู่นะครับอย่างนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเด้งขึ้นนะครับในกรณีถ้าคุณผู้ชมนะครับจอดรถในอาคารจอดรถที่มีหลังคาต่ำนะครับเราก็สามารถที่จะตั้งระดับความสูงได้นะครับว่าจะให้สูงต่ำแค่ไหนเราก็ดึงลงมาเลยนะครับแล้วเราก็กดค้างไว้แบบนี้ประมาณ 3 วินาทีครับจะมีเสียงเตือนนะครับแสดงว่า memory แล้วนะครับพอในครั้งต่อไปปุ๊บเราเปิดนะครับฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดตามที่ตำแหน่งที่เราล็อกไว้นั่นเองนะครับแบบนี้เลย นะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการที่ยกเลิกการตั้งระดับฝาท้ายไฟฟ้าเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับดันให้สุดแบบนี้นะครับใช้งานง่ายๆแล้วก็กดค้างไว้3วินาทีครับ มีเสียงแบบนี้ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะ memory แล้วนะครับในครั้งต่อไปก็จะเปิดตามตำแหน่งที่เราตั้งไว้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันภายในครับว่าเรามี option อะไรเพิ่มเติมไปบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และในส่วนภายในของรถคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเริ่มจากพวงมาลัยด้านหน้าเลยตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับหุ้มหนังแบบนี้นะครับมาพร้อมกับระบบ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับแล้วก็ระบบล็อกความเร็วนะครับหรือว่าระบบ cruise control นั่นเองนะครับแล้วก็พวงมาลัยรถคันนี้นะครับสามารถที่จะตั้งสูงต่ำได้นะครับแบบนี้เลยแล้วก็สามารถดึงเข้าออกได้ นะครับก็สะดวกมากๆครับสำหรับลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะครับตัวเล็กๆนะครับก็สามารถที่จะปรับระดับพวงมาลัยขยับเข้าหาตัวเองได้นะครับแล้วก็หน้าปัดออกแบบใหม่ครับเป็นแบบ High Contrast นะครับมีโลโก้ Xpander หมุนๆแบบนี้เลยสวยงามเท่มากๆไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างที่อันบอกก็คือจอนะครับอันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ให้เป็นจอ Android นะครับเป็นแบบ QLED นะครับขนาด 10 นิ้วนะครับแล้วก็รองรับแอปพลิเคชันนะครับต่างๆที่คุณผู้ชมอยากจะดาวน์โหลดนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix Disney Plus นะครับทำงานคู่กับจอแสดงภาพด้านหลังขนาด 12 นิ้วแบบนี้นะครับทำให้สะดวกสบายสร้างความบันเทิงในขณะที่เราต้องเดินทางไกลๆนะครับมาพร้อมกับเด็กๆคุณหนูๆนะครับก็สร้างความสนุกสนานตลอดการเดินทางแน่นอนแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับรถคันนี้ก็จะเป็นกล้อง 360 องศา นะครับกล้อง 360 องศาก็จะโชว์ที่หน้าจอแบบนี้เลยนะครับในขณะที่เราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับก็จะมีภาพขึ้นที่จอด้านหน้าด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเกียร์ใหม่ครับเป็นเกียร์แบบ CVT นะครับแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ระบบออโต้โฮนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะเป็น fast charge นะครับอันนี้เราก็เพิ่มให้2 port นะครับนอกจากที่จะมีชาร์จด้านหลังแล้วนะครับด้านหน้าเราก็เพิ่มจุด fast charge ไปให้ด้วยอีก2 port นะครับแล้วก็แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับอันนี้มาพร้อมกับระบบ Max Cool ในกรณีที่เราจอดรถตากแดดนะครับแล้วเรากลับขึ้นรถขึ้นมาเราอยากให้อุณหภูมิภายในรถมันเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็กดไปที่ Max Cool ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพัดลมมันก็จะโบแบบนี้ให้เลยนะครับพออุณหภูมิมันเย็นได้แล้วเราก็กดกลับมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เบาะหนังที่ผมนั่งอยู่นี้นะครับก็จะเป็นเบาะหนังชนิดพิเศษนะครับสะท้อนความร้อนด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแขนนะครับขณะที่เราต้องขับรถไกลๆนะครับแล้วก็วางแขนตรงนี้ได้เลยนะครับป้องกันการเมื่อยล้านะครับแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับลึกมากๆแล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีที่เก็บทิชชู่ด้วยนะครับเวลาที่เราจะใช้งานเราก็ดึงออกมาจากตรงนี้ได้เลยลืมบอกไปครับรถคันนี้นะครับก่อนที่เราจะขึ้นรถมานะครับเราก็มี scuff plate กันรอยให้ด้วยนะครับเราก็ติดตั้งให้ทั้งหมด4ชิ้นเลยนะครับเวลาที่คุณผู้ชมนะครับขึ้นรถลงรถเท้าจะได้ไม่พลาดไปโดนตัวถังรถทำให้รถเป็นรอยด้วยนะครับดีมากๆครับ และนี่ครับกับ Mitsubishi New Xpander ปี 2022 ครับตกแต่งแบบนี้ครบๆสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับวันนี้อาร์ตมีโปรโมชั่นมาบอกนะครับอยากขับรถดีๆ7ที่นั่งราคาไม่ถึงล้านนะครับแต่งสวยๆแบบนี้กำเงินมาเลยครับใช้เงินออกรถเพียง 32,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ ใช้เงินออกรถเพียง 32,000 บาทนะครับ ขับรถคันนี้กลับบ้านได้เลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับต้องการขอใบเสนอราคาทักมาได้เลยครับ ที่ไลน์แอดด้านล่างนี้นะครับ mitsu.stm ครับ การันตีครับเสนอราคาเร็วสุดภายใน 5 นาทีนะครับ หรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ก่อนก็ได้นะครับ ว่าอาชีพนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมอาชีพนี้จัดไฟแนนซ์ได้หรือเปล่านะครับ โทรมาสอบถามก่อนได้เลยที่เบอร์โทร 0865443768 ยินดีให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมสำหรับวันนี้อาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าอาร์ตจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูอีกบ้าง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.